สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเสน่ห์ชวนชมนะครับกับช่องพาเพลิน Channel นะฮะก็ ช่วงนี้ก็ได้เสียงตอบรับกลับมาก็ ค่อนข้างน่าพอใจนะครับวันนี้ก็เลยพาคุณผู้ชมมาดูนะครับ ความแตกต่าง ของสายพันธุ์อาราบิคัมแล้วก็ไทโซโคนะครับซึ่งก็มีคนถามเข้ามานะครับว่าแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ก็ ดูง่ายๆเลยครับลักษณะเด่นของเขาจะชัดเจนมากนะครับก็ ถ้าเป็นอาราบิคัมนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับ อาราบิคัมจะเป็นไม้ที่มีความเตี้ยนะครับก็คือกิ่งจะสั้นลำต้นจะอ้วนครับประมาณนี้นะครับ คนที่ติดตามมาก็อาจจะพอเห็นคร่าวๆแล้วก็สังเกตได้นะครับ ก็นี่คืออาราบิคัมนะครับ ดูใกล้ๆกันเลยครับอาราบิคัมก็จะประมาณนี้นะครับอาราบิคัมเนาะ ก็อาราบิคัมก็จะ ยังไงล่ะ ตอนนี้ก็จะมีการผสมข้ามก็มีนะครับแบบไทโซโคผสมอาราบิคัมมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็ยังผมก็ยังไม่เห็นนะครับแต่ตอนนี้ ตัวนี้ก็คืออาราบิคัมนะกิ่งจะกระชับนะฮะกิ่งจะสั้นครับสั้นๆเลยนะครับชัดเจนแล้วก็ พอโตขึ้นนะฮะเขาจะอ้วนออกด้านข้างนะครับเขาจะไม่สูงขึ้นมานะครับกิ่งเขาก็จะสั้นประมาณนี้แต่ลำต้นจะอ้วนออกอ้วนออกนะครับผมนี่คืออาราบิคัมนะฮะ ส่วนไทโซโคนะครับ แต่ ผมแค่จะยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะฮะต้นนี้จะเป็นฮอลแลนด์นะครับแต่ว่าไทโซโคก็จะออกมาในลักษณะประมาณนี้นะครับ กิ่งเขาจะชัดเจนกว่านะครับชัดเจนกว่า สายพันธุ์อาราบิคัมนะฮะก็จะเป็นทรงออกสูงๆนะครับสูงๆโยงๆนะครับรากโยงๆนะครับ ลำกิ่งก็จะสูงๆนะครับ ก็มีลูกไม้มาให้ดูนะครับ อันนี้คือลูกไม้ของ อาราบิคัมนะฮะดูฮะ นะครับนี่นะฮะคือลูกไม้ของอาราบิคัมนะฮะอันนี้ นามว่าอ้วนแจ่มนะครับ นี่ ก็จะสั้นๆเป็นพุ่มอ้วนออกอ้วนออกนะครับ ชัดเจนนะครับ นี่คืออาราบิคัมนะฮะใครที่ถามเข้ามาก็ดูได้นะฮะนี่คืออาราบิคัมนะฮะวันนี้ตอบเลยนะฮะ จะอ้วนออกด้านข้างนะครับ แล้วก็กิ่งจะสั้น ส่วนไทโซโคนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้เลยฮะ นี่คือลูกไทโซโคนะฮะชฎาเพชรนะครับ จะตั้งขึ้นมาอย่างนี้เลย จะแบบ ทรงสูงอะฮะมันจะแบบยืดๆอย่างนี้เลยนะครับ มันจะไม่อ้วนออกนะฮะก็ มันจะสวยคนละแบบนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนะครับก็เห็นคนชอบอาราบิคัมซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่ามันจะสั้นๆป้อมๆน่ารักนะครับ แต่ว่า ไทโซโคก็สวยไม่แพ้กันนะแล้วแต่คนชอบ ส่วนตัวผมนี่ก็ชอบทั้งสองนะครับ ความแตกต่างและความสวยงามมันก็ขึ้นอยู่กับคนเลี้ยงดูด้วยนะครับ แล้วก็คนชอบนะ ก็มีอีกคำถามหนึ่งก็จะเป็นคำถามที่บางคนเคยได้ยินมาว่าหัวไม้และหางไม้คืออะไรนะครับ วันนี้ผมก็จะมาตอบนะฮะเดี๋ยวผมไปเอามาให้ดูนะหัวไม้และหางไม้คืออะไร หัวไม้และหางไม้นะครับ หัวไม้และหางไม้นี่เลยนะครับ หัวไม้และหางไม้ หัวไม้และหางไม้ก็ง่ายๆครับ อันนี้คือหัวไม้นะครับ ส่วนอันนี้คือหางไม้ ก็คือ เมล็ด ของต้นแม่หนึ่งต้นนะครับหนึ่งฝักเนี่ยจะมีประมาณ ก็ 60-70 เมล็ดนะครับ เวลาเราเพาะมานะครับ ก็จะ เกิดขึ้นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีหัวไม้กับหางไม้นะครับ หัวไม้ก็คือไม้ที่จะโตไวกว่าเพื่อนประมาณนี้นะครับ แล้วก็สัดส่วนกิ่งทุกอย่างครบนะครับ รอบสวยงามเลยชัดเจนนะครับ นี่เขาเรียกหัวไม้นะครับ ส่วนหางไม้นะครับ ก็อย่างนี้เลยนะครับ ไม่ไปไหนมาไหนนะครับ หรือเรียกอย่างว่าไม้แคระนะครับ ซึ่งไม้แคระก็จะใช้เวลากว่าจะเติบโตนะฮะ แต่ว่าโตมาก็สวยเช่นกันเหมือนเดิมนะฮะ คือ จุดเด่นอะไร ก็ ถ้าพูดถึงความสำคัญนะฮะ ก็สำหรับคนที่ชอบ ไม้ที่โตช้านะครับ ใส่กระถางสวยๆ คือจะไม่ค่อยไปไหนนะฮะ ใส่กระถางสวยๆเล็กๆไว้ ก็กว่าจะโตนะครับ กว่าจะได้เปลี่ยนอีกมันก็นาน ก็เหมาะสำหรับพื้นที่เล็กๆนะฮะ สำหรับคนที่ ไม่มีพื้นที่มาก แต่ก็อยากเลี้ยงนานๆนะฮะ ก็ไม้แคระฮะ ส่วน หัวไม้นี่จะโตไวมากนะครับ รอเปลี่ยนกระถางแบบได้เลยนะครับ แป๊บเดียวนะฮะ ก็ฟูฟูนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับสายพันธุ์ ไทโซโคกับอาราบิคัมแล้วก็หัวไม้และหางไม้ที่คุณผู้ชม ถามกันเข้ามานะครับ วันนี้ผมก็ได้ตอบไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ EP หน้าจะเป็นอะไรนะฮะฝากติดตามรับชมด้วยนะครับมีเคล็ดลับดีๆหรือมีอะไรมาแนะนำมาบอก เดี๋ยว รอติดตาม EP หน้านะครับผมจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะที่ติดตามแล้วก็ให้ความเห็นหลายๆอย่างนะครับเข้ามานะฮะใครสงสัยหรืออะไร ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะฮะแอดไลน์หรือว่าแอดเฟซบุ๊กหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเลยก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ